เจ้าพระยาเนี่ยค่ะความเสี่ยงตอนนี้เป็นยังไงเพราะว่าบางบานเองเขาก็กังวลเหมือนกันว่า
ลุ่มน้ำเจ้าพระยายังไงก็เมื่อสักครู่ตอนประชุม ผู้ว่าอยุธยาก็บอกเป็นห่วง ทาง ปริมณฑล ก็ เป็นห่วงทุกจังหวัดแหละครับ
เริ่มล้นเลย
แล้วไป ยังไงต่อ
อะไรฮะ
เริ่มจะล้นตลิ่งหรือว่า
ไม่ยังไม่ล้นตลิ่ง
แต่ว่าความเสี่ยงแล้วเรารับมือยังไงกับ
ก็มี ที่ลุ่มต่ำ อะไรฮะ
เรารับมือกันอย่างไรคะเพราะว่าแน่นอนคนสามจังหวัดเขากังวลแน่นอนสิงห์บุรีอยุธยาอ่างทองนะคะ
ปัจจุบันนี้นี่เรื่องการรับมือก็คงเป็นเรื่องเดิมๆที่ทำกันอยู่กันทุกปี
แต่พอเดิมๆแล้วมันท่วมกันทุกปีอย่างเงี้ยปีนี้คนก็คาดหวังว่ารัฐบาลใหม่มาทุกอย่างมันน่าจะดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่น ก็ดูดีขึ้นรัฐบาลเราเพิ่งเข้ามา2 เดือนหนึ่ง นะครับ
จะต้องป้องกันอะไรก่อน
คือมันอยู่ที่การบริหารจัดการน้ำก็อย่างที่บอกตอนแรกครับ การบริหารจัดการน้ำนี่เรื่องน้ำท่วมมันจะต้องบริหารจัดการน้ำตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ไม่ใช่มาเริ่มเอาเดือนสิงหากันยาเนี่ยมันไม่ทัน
ตอนนี้ทำอะไรทันบ้างคะเพื่อรองรับตอนนี้ยังทำอะไรทันอยู่บ้าง
อะไรฮะ ก็ทำพวกเราทำกันอย่างเต็มที่ครับ
แต่ว่า
แต่เพียงแต่ว่าบริหารจัดการน้ำมันไม่ทันนั่นแหละ
ช้าไป
บริหารจัดการน้ำก็ยังมีช่วยได้บางส่วนก็ยังทำได้ทัน
ค่ะ
แต่ถ้ามีพายุเข้ามันก็จำเป็น
คุณกรุงเทพเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนคะถ้าอย่างนั้นกรุงเทพเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนคะ
อะไรฮะ ถ้าผมดูในสถานการณ์ถ้าดูจากระดับน้ำ